ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เหนื่อยเหนื่อยอะ งั้นเดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกอีกสี่ลูกอ๋อมันจะเสียงแน่นๆหรอ หรอ เดี๋ยวพาออกไปดูนอกบ้านอะ เอ้า เฮ้ยมันมีทั้งทานได้และทานไม่ได้อะ เอาไงดีอะ ฮะ ได้ได้หรือไม่ได้ให้ฟังใหม่ ให้ฟังใหม่ เจาะสามเหลี่ยม ยังใช่ไหมงั้นจะไม่เจาะนะเพราะว่าเสียดาย เฮ้ยบางคนบอกทานได้แล้วน่าจะยังโอเคเดี๋ยวจะ เจาะสามเหลี่ยมดู แต่เสียดายอ่ะแบบอยากให้น้องแบบสวยๆอ่ะ เจาะตรงไหนดีอ่ะ ทุกคน นิ้วฉันจะขาดปะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้เหรอ ทุกคนมันต้องสามเหลี่ยมเล็กหรือใหญ่อะ ยังดิบ เฮ้ย มันจึบ จึบเข้าไปเลยอะ ทุกคน แกะไม่ออกว่ะ แล้วก็งัดมา อย่างนี้ แล้วก็จิ้มดู เออว่ะแข็ง แข็งโด่งเลยเอ้ยแต่ว่ามันก็หลุดจาก หลุดจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมยังไม่ได้อ่ะแล้วทีนี้เราจะเก็บยังไง จะเก็บยังไงดีอะคะ เก็บแบบ เก็บยังไงดีอะ โอ้ยเหงื่อแตกอะ ทุกคนมีอีกสี่ลูกไปช่วยฉันหน่อย ไป ก่อนไปขอกินทุเรียนก่อนได้ปะ อืม อืม ห้ามให้อากาศเข้า ห้ามให้อากาศเข้าเหรอ อ้าว ทำไงให้ไม่ให้อากาศเข้าอ่ะ หืม เก็บไว้ในถังข้าวสาร หืม ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงไม่ให้อากาศเข้าอ่ะทุกคน แรปเหรอ ห่อไว้ เอาในกล่องกระดาษแย่แล้วเพราะว่ากล่องกระดาษใส่เปลือกไปแล้วอะ เดี๋ยว ต้องจัดการใหม่ หืมอร่อยมากเธอ ว้าวซ่า อืม อืม ยั่วยั่วจ้าพี่จ๋ายั่วยั่วจ้า เอาไม้จิ้มฟันปากปากไง อืม อร่อยมากเลยอ่ะเม็ดแบบเล็กมากดีมาก เช็ดเช็ดกล่องลัง <laughs> สั่งที่ไหนคะอันนี้คือสวน สวนเจริญทวีบุรพานะคะแต่อีกอันนึงเป็นสวนของที่บ้านบูม ไม่ใช่ของที่บ้านบูมของพี่ชายบูมไม่เกี่ยวกับบูมของพี่ชายบูมกับภรรยาเขาเดี๋ยวบูมจะพาไปดูและให้ทุกคนบอกบูมหน่อย ช่วยบอกบูมนิดนึง ก่อนที่จะกลับมากินอีก กินอีกอันนึงช่วยบอกบูมนิดนึงว่า ลูกไหนน้อง โอ้ย ลูกไหนน้องสุก ต้องเอามีดออกไปด้วย ช่วยบอกบูมหน่อยนะว่า ลูกไหน น้องสุกแล้ว มันดูยังไง ทุกคน บอกข้าพเจ้าที วิธีการดู อันนี้ยังไม่สุกแน่เพราะว่าตรงนี้ตรงนี้ยังไม่หลุดใช่ไหม อันนี้สุกยังคะ นี่สุกยัง แต่มันยังไม่มีกลิ่นเลยอ่ะโอ้ยหนักมากอันนี้คือส่วนของพี่ชายบูมนะทุกคน อันนี้คือส่วนของพี่ชายบูมเดี๋ยวเทิบกล้องไปอีกดีกว่า โอเค นี่ อันนี้คือส่วนของพี่ชายบูมแต่ว่าเขาส่งมาให้แม่นะคะ อันนี้สุกยังคะ หูเจ็บจมูก อันนี้มันเป็นกลิ่นดิบมากอยู่ ยังนะ เพราะว่าอันนี้คั่วคั่วมันยังไม่หลุดคั่วมันยังไม่หลุด โอ้ย อันนี้โหอันนี้ยกไม่ไหว อันนี้หนักมาก อันนี้อ่ะอันนี้สุกยัง โหหนักไหมอ่ะไม่ได้ขายแต่ว่าเดี๋ยวบุมไปถามว่าสวนของพี่ชายบุมและภรรยาชื่ออะไรนะเพราะว่าบุมบุมจำไม่ได้จริงๆทุกคนเขามีแบบเป็นแบบ หลายไร่ของเขาอ่ะอันนี้สุกยังคะ ปิงต้องหลุดก่อนกลิ่นหอม เอ๊ะ อันนี้ปลิงปลิงหลุดหรือยัง อันนี้ปลิงหลุดยัง แต่มันเหม็นเหม็นเขียวอะทุกคนมันเหม็นเขียวเลยอะ ไม่น่าจะกินได้หรอมั้งมันน่าจะต้องมีกลิ่นหน่อย อันนี้ อันนี้ขั้วขั้วมันคือตรงนี้ใช่ไหม ขั้วมันอะอันนี้มันยังไม่หลุดอ่ะยังไม่สุกอันนี้ไม่ต้องเคาะเลยเนาะ อ่ะยัง อันนี้อันนี้เหมือนจะหลุดทั้งอันออกอันนี้แล้วอะแต่ว่าอันนี้มันมันก็เหม็นเขียวอะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บมือเจ็บมือโอ้ย ดูดิ รออีกสอง ต้อง วางที่พื้นไม่ได้หรอห้ามวางที่พื้นแบบนี้หรอ ทำไมอะคะ ถ้ากินได้แล้วจะมีกลิ่นหอมๆทุเรียนออกมาต้องหากระสอบหรืออะไรหลุดหรือหักน่าจะหักอะ ลูกแรกน่าจะได้อันนี้อันเนี้ย อันนี้อะ หลุดแล้วรออีกสองสามสี่วันกรีดสามเหลี่ยมดูสุกแล้วเอ๊ะเมื่อกี้มีคนบอกว่า อะไรนะเอาผ้าห่อ เอาเหล้าทาตรงขั้วจะช่วยให้จริงปะเนี่ย อ๋อเหรอวางที่พื้นจะไม่สุกเหรอ จริงเหรอ ทำไมวางที่พื้นยังไม่สุกอ่ะ ทำไมอ่ะทุกคนคือไม่รู้เลยว่ามันวางที่พื้นแล้วมันไม่สุกเราต้อง วางที่กระสอบแย่แล้ว ฉันไม่มีกระสอบอ่ะ เราวางที่รถเข็นน้องหมาได้ไหม เป็นผ้า โบราณเขาบอก สุกค่ะ ใส่กล่อง ใส่กล่องเหรอแต่ตอนเนี้ย หนักมากงั้นเดี๋ยวไปเอากล่องมา งั้นเดี๋ยวไปเอากล่องมาทุกคนไปเราไปเอากล่องด้วยกัน จอยไมทีมเร็ว วางบนลังกระดาษก็ได้เปิดสามเหลี่ยมวางที่ไหนก็สุก โอ้ยหน้ามืดเลยข้างนอกอากาศร้อนมาก ต้องใส่ลังไว้ใช่ไหม ตอนนี้กลิ่นในบ้านก็คือแบบ ก็คือแบบ สุดๆสุดๆไปเลยเราต้องมาแอบในแบบห้องลับเพราะว่า กลิ่นมัน กลิ่นมันสุดๆไปเลย ทีนี้เราจะเอา มันยังไงดีอะ คือเราต้องเอาใส่ ลังไว้แล้วมันวางซ้อนกันได้ไหมทุกคน ไม่จำเป็นแค่ลังกระดาษ ลูกที่คั่วขาดเมื่อกี้ผมว่าสุกจริงป่ะ อันนี้เราต้องทิ้ง โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ลังกระดาษไปนะแต่อากาศมันร้อนมากอะบูมว่ามันน่าจะแบบ ยมซะก่อน ทุกคน โอเคมีคนอยากกินตาละห้อยเลยนั่งมอง ถ้าอยู่สถานีเรา ไม่ได้มันจะตีกันใส่กล่องแยกจริงป่ะ วางบนหิ้งพระ พระเปรมเลยนะ ใครบาปเธอบาปหรือฉันบาป โอเคเดี๋ยวเราจะเอา ลัง ไปใส่ทุเรียนกัน โอ้ยร้อนมาก ฉัน จริงจัง จริงจังมาก เพื่อทุเรียน โอ้ยตอนนี้จะเป็นลม จะเป็นลมจริงๆเป็นลมจริงๆเหงื่อคือแบบแตกท่วมตัวแล้วเมื่อวานอุตส่าห์เพิ่งสระผมวันนี้ต้องสระอีกแล้วจ้ะหัว ร้อนไปหมด โมโหทุเรียนกินไม่ได้ ของมันขึ้น ของมันขึ้น ลูกแรก สรุปลูกแรกกินได้แล้วเหรอ ลูกแรกคือลูกไหนนะ ลูกแรกคือลูกไหนนะ บูว่ามันยังไม่ได้สักลูกอะทุกคนเพราะมันแข็งมากเลยโอเคทุเรียนมันแข็งไปแล้วแหละแต่ว่า เราจะ เอาน้องเข้าไปยังไง ลูกนี้ใหญ่มาก เอวจะหัก เลือกโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุเรียนตำ นี่นะ แล้วก็วางซ้อนกันเลยนะ โอเค อย่างนี้ ทิ้งไว้กี่วันทุกคน เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกที เออ หนักมาก กรีดเป็นสามเหลี่ยมอุ้ยไม่กล้ากรีดอ่ะมันยังดูแบบเดี๋ยวมันไม่สุกอ่ะ จะวางซ้อนไว้อย่างนี้นะ แฮ่แฮ่ อันนี้ส่วนของพี่ชายบูมนะคะลูกใหญ่แบบนี้สวนชื่ออะไรไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวบูมค่อยไปถามเขาให้แม่ไปถามเขาให้ ฉันไม่รู้ อยู่จันทบุรี เฮ้ยร้อนมากอะ คือร้อนแบบ ร้อนแบบไม่ไหวแล้วอะ จะเป็นลม จะเป็นลมจริงๆการปอกทุเรียน เอ็นดูกล้ามแขนมาก ทุกคน มันร้อนมากเลยอ่ะจริงๆนะ อ่ะเธอ ฉันจะ ต้องทำยังไงอ่ะโอเค อืม ตายแล้วตายแล้ว ยุติ การปอกทุเรียนแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่า ไม่สุก ไม่สุกละ มันยังไม่สุก ดูแลหุ่นยังไงคะหุ่นสวยมากก็จริงๆแล้วแบบอาจจะแบบโชคดีที่แบบ กินแล้วก็ไม่ค่อยนั่น เอาราคาตกไซส์จริงๆอ่ะคือถ้าใครแบบชอบกินทุเรียนอ่ะมันมีแบบ ขาย แบบเยอะมากเลยนะแต่บูมอ่ะไม่แนะนำทุเรียนนอกฤดูคือบูมอ่ะเป็นคนชอบกินทุเรียนใช่ป่ะแล้วพอเวลาบูมกินทุเรียนนอกฤดูอ่ะมันจะมีความติดขมทุกคนมันจะไม่ค่อยแบบ อร่อยเท่าไหร่ก็เลย ไม่ค่อยแนะนำมันจะไม่ค่อยโอเค เธอฉันจะทำยังไงกับสิ่งนี้ดี โอเค กำลังเปลี่ยนที่แท่นวางใหม่ โอเคให้มันพอดี โอเค เอาไข่เข้าไมโครเวฟบ้าไม่ได้ พี่บูมเป็นดาราหรือเปล่าเป็นอินฟลูจะเป็นอินฟลู ฟูไหม นี่คนนี้ชอบทุเรียนมาก ทุกคนคนนี้ชอบทุเรียนมาก คนนี้น้องหมาของบูมเองเขาชอบทุเรียนมากๆเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยค่ะกินกับนอนกินกับนอน เออทุเรียนใต้ก็อร่อย น้องชื่อแฮปปี้นะทุกคน น้องชื่อแฮปปี้ เจ้าแฮปปี้ จุ๊บจุ๊บแบบนี้ก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บแบบนี้หน่อย <sighs> ทุกคน ตอนเนี้ยเหงื่อข้างในคือแบบเป็นน้ำเลยอะ เป็นน้ำไปหมดเลย ร้อนแบบ มากๆโลเท่าไหร่ ไม่รู้อะทุกคนเดี๋ยวบุมต้องไปดูชื่อ ของสวนทุเรียนพี่ชายบุมก่อนบุมไม่รู้เหมือนกันบุมไม่มีส่วนเกี่ยวได้ได้เสียกับสิ่งนี้หรืออะไรแต่เขาส่งมาให้แม่แล้วก็สวนจากเออจะเจริญทวีบูรพาส่งมาให้บูม บูมก็เลยมีทุเรียนกินนะจ๊ะ ร้อนมากทุกคนจะให้ดูนะว่าอุณหภูมิล่าสุดที่เมื่อวานนี้บูมไปทำงานมา บูมจะให้ดู บูมถ่ายไว้ที่หน้ารถบูม เธอฉันตกใจ เอออยู่ไหนเอ่ย อุณหภูมิเมื่อวานเนี้ย ดูดิบูมถ่ายที่รถอะคือแบบ ปทุมธานีทุกคน ร้อนแบบ ตกใจจริงๆซึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าเตือนไว้เลยระมัดระวัง เออ ร้อนมากเลยเนาะกลัวเป็นแบบฮีสโตรกมาก ใช่เนี่ยแหละล่าสุดที่บุมไปอ่ะบุมไปปทุมมาแล้วอุณหภูมิแบบข้างนอกแบบ สี่สิบสี่จุดห้า คือไม่กล้าเปิดประตูรถลงไปเลยอ่ะจริงๆคือมันแบบ ละอุอ่ะแล้วคือเราอ่ะต้องไปทำงานใช่ไข้ขึ้นจริง เมื่อวานนี้บูมแบบไข้ขึ้น แม่ บูมมีทุเรียนให้ให้แม่หนึ่งพลู บูมไปเออเขาส่งมาให้บูม แต่ไม่ใช่สวนพี่แบงค์นะ
ใช่
มันมีหนึ่งพลู
ไม่มีตรงโครงการหลวงเลยลองไปไอ้อะไร แมคโครตรงที่เลยไปหน่อย
นี่ทุกคนแม่บูมไปตามหาซื้อสิ่งนี้มา นั่นก็คือใบเตยทุกคนคือจะบอกว่าบูมอ่ะเป็นคนชอบดื่มน้ำใบเตยมากแล้วแม่บูมอ่ะก็จะต้มให้บูมทุกวันก็คือไม่ได้ทุกวันหรอกคือเขาก็ต้มทีแล้วก็ทิ้งไว้แบบอยู่ในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแบบ สามสี่ ขวดใช่ปะคือเวลาดื่มแล้วยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบร้อนมากๆแนะนำว่านี่จ้ะ
บำรุงหัวใจ
น้ำใบเตยแม่พูดอีกว่าบำรุงหัวใจด้วยนี่เธอเพราะฉะนั้นนะ ใครที่แบบว่าอยากบำรุงอ่ะไม่ไม่ได้แบบบำรุงก็ได้แต่ว่าอยากรู้สึกสดชื่นน้ำใบเตยช่วยได้มากๆแต่ว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลนะต้มเฉย
ได้แค่กลิ่น
ๆต้มเฉยๆให้มันได้กลิ่นคือรู้สึกสดชื่นชื่นใจมากๆใส่เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ เอ่ออะไรใส่น้ำแข็งเย็นๆพอเลย
พอนะพอ
very good ไปตัดข้างบ้าน พอดีว่าข้างบ้านบุมเป็นต้นโมก ไม่มี ไม่มีใบเตยอ่ะ อืม เป็นต้นโมก แต่ว่า สดชื่นแน่นอนทุกคน จริง แนะนำ ปลูกเองเลย ปลูกไม่เป็นทุกคน I like it same ใช่ พี่บูมสูงเท่าไหร่ สูง ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ หนัก สี่สิบเก้า แล้วแต่วัน บางวันก็ ห้าสิบ บางวันก็ ห้าสิบเอ็ด แต่อยู่ในเลนจ์นี้แหละทุกคน